คือเป็นคนอ้วนมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ปัญหาของเราก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เข่าไม่ดี ปวดหลัง อะไรเงี้ย เวลานั่งทำงานคือนั่งทำงานลำบากมากเลยค่ะ แบบว่าท้องก็ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตคือเวลาแบบ เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์ไม่อยากรับเราเลย ไปงานแต่งงานหรือไปงานอะไรที่แบบมีเก้าอี้พลาสติกอะเราก็ต้องแบบนั่งด้วยความกังวลว่ามันจะหักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยหนักสุดคือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลค่ะ ก็พยายามลดเองด้วยทุกวิถีทางอะไรนะคะ ทั้ง ควบคุมอาหารทานคลีน ทานคีโต ออกกำลังกายอะค่ะ ก็จนลดเองได้มาถึง เอ่อ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เราไม่สามารถแบบทำอย่างนั้นได้ไปตลอดทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจเราอาจจะแบบไม่แข็งพอเหมือนคนอื่น มันก็ทำให้เรามีเอฟเฟกต์กลับมาโยโย่อะค่ะ อย่างพี่นี่คือแบบอายุเยอะแล้วคิดว่าเออชาตินี้ฉันจะต้องแบบผอมสักทีเหอะอาจจะแบบเออเลือกเป็นวิธีการตัดกระเพาะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะ ยังไงก็ ยังไงถึงวันนี้เราก็จะเลือกเลือกการผ่าตัดกระเพาะ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตกับสุขภาพเราอะค่ะ มันมันมันดีขึ้นเยอะเลย
Health Me Please หาหมอมาเล่า ไขทุกข้อสงสัย ตอบทุกคำถามสุขภาพกายใจ รู้เท่าทันโรคภัยใกล้ตัวโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกับ workpoint Today
โรคอ้วนเนี่ยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันของโรคอ้วนในประเทศไทยก็คือค่อนข้างสูงเลยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มีประชากรไทยที่จากสถิติบอกว่าเป็นโรคอ้วนเนี่ยค่ะอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าประมาณ หก ล้านคนค่ะของประชากรทั้งหมด ซึ่งถือว่ามากเป็นลำดับที่สองในอาเซียนเลยนะคะ รองจากประเทศมาเลเซียค่ะจริงๆแล้วเกณฑ์ที่เราจะดูว่าเป็นโรคอ้วนนะคะ จะดูจากค่าของดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ในคนเอเชียจะถือว่าเป็นโรคอ้วนถ้าเกิดว่าค่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมีค่าตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ จะเป็นโรคอ้วนค่ะ แล้วถ้าเกิดตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปจะถือว่าเป็นโรคอ้วนอันตรายค่ะ แน่นอนค่ะว่าพอเป็นโรคอ้วนแล้วเนี่ยปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะค่ะ มาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูงค่ะ ไขมันในเลือดสูง ไขมันเกาะตับ ไขมันพอกตับนะคะ หรือว่าเป็นมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองนะคะ ถุงน้ำรังไข่หลายใบค่ะ หยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเป็นภัยอันตรายเงียบๆ ซึ่งบางทีหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอาการผิดปกติอะไร แต่ว่าพอไปตรวจจริงๆ ก็จะพบว่ามีโรคต่างๆตามมามากมายค่ะ ในผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคอ้วน การที่มีไขมันสะสมในร่างกายปริมาณมาก มันจะเป็นตัวสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศชาย แปลว่าเราเป็นผู้หญิง แต่ว่าเราจะมีลักษณะของเพศชายเพิ่มขึ้นมาค่ะ เช่นมีภาวะขนดกนะคะ มีสิวขึ้น มีหน้ามันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้ประจำเดือนไม่มานะคะ เพราะว่าไข่ไม่ตกค่ะ ก็เลย พอจะมีลูกก็แบบมีลูกยากอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะแนะนำให้ไปลดน้ำหนัก ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆ ในคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ การรักษาโรคอ้วนนะคะ เริ่มต้นจากการ ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตก่อนค่ะ จะเป็นการหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารการกินค่ะ จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารในกลุ่มของข้าวนะคะ แป้ง น้ำตาล น้ำหวาน ของทอดของมัน หรือว่าพวกอาหารแปรรูปทั้งหลายนะคะ พยายามกินอาหารพวกโปรตีนเป็นหลักนะคะ ในกลุ่มของเนื้อนมไข่ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันแรกในเรื่องของการปรับในเรื่องของอาหารนะคะ อันที่สองก็คือในเรื่องของการพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็คืออยากจะให้มีการขยับมากขึ้น ก็คือเพิ่มการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายที่แนะนำก็จะต้องเป็นการออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ ออกให้รู้สึกเหนื่อยนะคะ ถ้าเกิดไม่เหนื่อยเนี่ยอาจจะถือว่าแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการรักษาเบื้องต้นเนาะ ออกกำลังกายคุมอาหารค่ะ ตัว ออปชัน อื่นๆอาจจะมีในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ นะคะ หรือว่าการกินคีโตอะไรเงี้ยค่ะ กินคลีน อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกเสริมสำหรับคนไข้ค่ะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าลองมาทั้งหมดนี้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จนะคะ ถึงจะแนะนำให้เป็นการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนค่ะ คนที่เหมาะในการเข้ามารับการรักษาด้วยการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือคนที่มีค่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ สามสิบสองจุดห้า ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ก็จะแนะนำที่ บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปค่ะ โดยที่จะต้องได้พยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นๆมาก่อนแล้ว แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ ถึงจะมาเข้ารับการผ่าตัดได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเตรียมใจก่อนค่ะ ว่าหมอคิดว่าเรื่องใจเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ว่าคนไข้เนี่ยจะต้องพร้อมแล้วนะคะ ว่าจะกลับไปทานเยอะเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะต้องแบบปรับในเรื่องของวิธีการทานอาหาร เพราะว่าเราจะทานครั้งละเยอะๆเหมือนเดิมไม่ได้ ต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะต้องเหมือนมีความมุ่งมั่นว่าเออเราอยากจะน้ำหนักลดลงเพื่อสุขภาพที่ดีจริงๆ นี่คือเป็นการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคเนี่ยนะคะ นี่คืออันดับแรกนะคะ อันดับที่สองในเรื่องของการเตรียมตัวค่ะ ในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ จะแนะนำให้ไปคุมโรคประจำตัวให้ดีก่อนนะคะ อย่างเช่นเบาหวานก็จะมีค่ากำหนดไว้เนี่ยค่ะว่าถ้าเกิดอยากจะผ่าตัดแล้วแบบได้ผลดีหมายถึงว่าหายจากเบาหวานเนี่ยค่ะ ก็ควรจะต้องมีค่าน้ำตาลสะสมก่อนผ่าตัดน้อยกว่า แปด อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงจะเข้ารับการผ่าตัดได้ค่ะ อันแรกนะคะ การผ่าตัดแบบสลีฟนะคะ อันนี้เป็นการผ่าตัดที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบันนะคะ การผ่าตัดแบบสลีฟเนี่ยจะเป็นการตัดกระเพาะอาหารส่วนนอกออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆไม่ได้นอกจากจะตัดกระเพาะอาหารส่วนนอก ซึ่งมันเป็นที่อยู่ของกระเพาะส่วนยอดที่มันคอยสร้างฮอร์โมนหิวนะคะ ออกไปด้วยค่ะ ทำให้หลังผ่าเนี่ยกระเพาะอาหารมีขนาดเล็กลง แล้วก็ทานได้น้อยลงนะ ข้อดีของการผ่าตัดแบบสลีฟนะคะ ก็คือ อ่า ทำได้ไม่ยากนะคะ เทคนิคไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆก็ค่อนข้างน้อย เพราะว่าใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงระยะยาวก็น้อยค่ะ หมายถึงว่าตัวกระเพาะอาหารที่เหลืออยู่มันยังสามารถทำงานได้ตามปกติ เราไม่ได้มีการไปปรับปรับเปลี่ยนทางเดินของลำไส้อะไรนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกระเพาะล้วนๆอย่างเดียว แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะในคนไข้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับกรดไหลย้อนแบบรุนแรงนะคะ การผ่าตัดแบบที่สองนะคะ ชื่อว่าการผ่าตัดแบบบายพาสค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีมาตรฐานในปัจจุบันเช่นกันนะคะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยการทำบายพาสเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมลดลงนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงในระยะยาวที่มากกว่านะคะ อ๋อ การผ่าตัดแบบบายพาสเป็นการตัดกระเพาะอาหารแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ เป็นกระเพาะน้อยกับกระเพาะใหญ่แยกออกจากกันนะคะ ตัวกระเพาะน้อยเนี่ยค่ะจะเหลือน้อยมากประมาณแค่สัก สามสิบ ซีซี หรือว่าประมาณครึ่งขวดยาคูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวลำไส้เล็กเนี่ยค่ะมาต่อกับกระเพาะน้อยนะคะ พอเราทานอาหารเข้าไปอาหารก็จะลงไปในกระเพาะน้อย แล้วก็ลงไปในลำไส้เล็กทันทีนะคะ ทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยมันดูดซึมสารอาหารได้น้อยน้ำหนักก็ลดลงได้นะคะ โดยที่ปริมาณกระเพาะมันก็เล็กด้วยเนาะ ทำให้ทานได้น้อยเช่นกันค่ะ ส่วนกระเพาะใหญ่ถูกปิดตายทางเดินแล้วก็ทิ้งไว้ท้องเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะคะ ซึ่งวิธีนี้อย่างที่บอกไปว่าผลระยะยาวจะมีความเสี่ยงเรื่องของการขาดสารอาหารค่อนข้างมาก เพราะว่ากระเพาะอาหารส่วนที่ทำงานได้จริงมีน้อย วิธีนี้หลังผ่าตัดจะต้องกินและฉีดวิตามินเสริมไปอีกตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็แผลมีโอกาสเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัวน้ำย่อยที่ไหลออกมาจากบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยสามารถขึ้นมาได้ การผ่าตัดวิธีที่สามค่ะ การผ่าตัดแบบ Sleeve Plus นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่มาใหม่นะคะ วิธี Sleeve Plus เนี่ยจะเป็นการผสมระหว่างการผ่าตัดแบบ Sleeve และ Bypass เข้าด้วยกันนะคะ จะเป็นการตัดเอากระเพาะอาหารส่วนนอกออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับการผ่าตัดแบบ sleeve นะคะ แล้วก็จะมีการ bypass บริเวณลำไส้เล็กด้วยนะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีย่อยไปอีกว่าจะ bypass ตัวลำไส้เล็กส่วนไหน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีในแง่ของการลดการดูดซึมทำให้น้ำหนักเนี่ยสามารถลงได้ดีกว่าแบบ sleeve เฉยๆค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับในคนไข้ที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ที่น้ำหนักตัวเยอะๆค่ะ การผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะ ก็จะเป็นการเจาะรูเล็กๆเข้าไปสามรูที่บริเวณหน้าท้องค่ะ เจาะเข้าไปผ่าตัดเอากระเพาะอาหารค่ะ แล้วก็กระเพาะอาหารที่เอาออกมาเนี่ยก็ออกมาทางแผลเล็กๆตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ แผลตรงด้านในนะคะ จะเป็นการตัดเย็บโดยใช้อุปกรณ์ตัดเย็บอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเย็บล็อกให้ถึงสามชั้น แล้วก็จะมีเป็นแผ่นกระดาษช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดการรั่วขึ้นด้วยนะคะ สำหรับกรณีคนไข้ที่ผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วน อันนี้จะต้องเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าคนไข้ที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็จะมีผนังหน้าท้องหนานะคะ ถ้าเกิดว่าเราผ่าเปิดเนี่ยมันจะมีผลเสียหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของดมยาสลบการเจ็บแผลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ทันทีก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกหิวนะคะ อันนี้จะต้องแยกก่อนว่าหิวกับอยากเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดหิวเนี่ยหมายถึงว่าเอาอะไรมาวางตรงข้างหน้าสามารถทานได้หมดไม่เลือก หมายถึงว่าเอาไข่ต้มมาวาง เอาบรอกโคลีต้มมาวางทานได้หมด อันนี้คือหิว แต่ถ้าเกิดความอยากเนี่ยจะเป็นว่าแบบเออไม่ไม่อยากกินไข่ต้ม ตอนนี้อยากกินเครป อยากกินหมอนทอง อันนี้จะเป็นความอยาก จะต้องแยกระหว่างหิวกับอยากก่อนนะคะ หลังจากผ่าตัดผลที่จะเห็นทันทีก็คือว่าในเรื่องของความหิวอะค่ะจะลดลงกว่าเดิมมากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างชัดในช่วงหกเดือนแรก หลังจากนั้นอาจจะมีความหิวได้บ้าง แต่ว่ามันก็จะไม่ได้กลับไปเท่าเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหาร ก็คือปริมาณอาหารที่ทานเข้าไปได้เนี่ยค่ะ มันจะน้อยลงกว่าเดิมมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับก่อนผ่า เพราะว่าเราตัดกระเพาะออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระเพาะที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้รับอาหารได้น้อยลงค่ะ ซึ่งผลจากการผ่าตัดนี้นะคะ มันก็จะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยสามารถลดลงไปได้ค่ะ ในช่วงสิ้นเดือนที่หนึ่งนะคะ น้ำหนักจะลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ้นเดือนที่สามจะลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สิ้นเดือนที่หกจะลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตั้งต้นค่ะ อันนี้เป็นผลระยะแบบเหมือนค่อนข้างสั้นนะคะ ทันทีนะคะ ในบรรดาวิธีทั้งหมดที่ได้พูดไปเนี่ยการผ่าตัดแบบสลีฟนะคะ อันนี้จะมีผลข้างเคียงระยะยาวค่อนข้างน้อยนะคะ น้อยที่ว่าก็คือในแง่ในเรื่องของการขาดสารอาหารต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเจอได้น้อยค่ะ แต่ว่าผลข้างเคียงอื่นๆในช่วงแรกนะคะ อันนี้เจอได้ก็เช่นการมีผมร่วงนะคะ ผมร่วงเนี่ยจะเจอได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้หลังผ่าตัดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในคนไข้ที่หลังผ่าตัดกระเพาะเพราะว่าน้ำหนักลดลงค่ะ การที่เราน้ำหนักลดลงเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียโปรตีนไปอย่างรวดเร็วจากการที่น้ำหนักลดนะคะ ก็เลยทำให้ ร่างทำให้ผมเนี่ยมีการร่วงเกิดขึ้นได้ ซึ่งพอผมมันจะมักจะเริ่มร่วงในช่วงเดือนที่สามหลังจากผ่าตัดค่ะ แต่ว่ามันก็จะขึ้นใหม่ประมาณเดือนที่เก้าหลังจากผ่าตัดก็คือหกเดือนหลังจากที่มันเริ่มร่วงนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วร่างกายก็จะมีการปรับตัวในเรื่องของสารอาหารต่างๆนะคะ ผมก็จะกลับขึ้นมาเต็มหัวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แบบร่วงไปตลอดค่ะ ผลข้างเคียงอีกอันหนึ่งที่อาจจะเจอได้ก็คือในเรื่องของภาวะท้องผูกนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณอาหารที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันลดลงมากถ้าเกิดเทียบกับตอนก่อนผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคาดหวังให้ถ่ายทุกวันนี้อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติ สามสี่ วันถ่ายหรือว่า ห้าหก วันถ่ายทีหลังผ่าตัดอันนี้คือปกตินะคะ คำแนะนำก็คือพยายามดื่มน้ำเปล่านะคะ ให้ได้อย่างน้อย สอง ลิตรต่อวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบ เจ็ด วันยังไม่ถ่ายก็อาจจะสามารถใช้ทานยาระบายช่วยได้ซึ่งภาวะท้องผูกตรงนี้มันจะค่อยๆปรับ อย่างสมมติช่วงแรกหลังผ่าใหม่ๆอาจจะแบบ ห้าหก วันถ่ายที ตอนหลังๆมาอาจจะค่อยๆเหลือประมาณ สามสี่ วันถ่ายทีค่ะ โรคทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนดีขึ้นหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเกาต์หยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะถุงน้ำรังไข่หลายใบ ไขมันพอกตับ หรือแม้แต่ไมเกรนซึมเศร้านะคะ อันนี้ก็ดีขึ้นด้วยหลังจากผ่าตัดนะคะ หรือว่าพวกข้อเข่าเสื่อมต่างๆด้วย อันนี้ในเฉพาะโรคโรคที่เป็นทางทางที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ อีกอันนึงก็คือจริงๆแล้วที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือว่าโรคมะเร็งเนี่ยค่ะบางมะเร็งบางชนิดเนี่ยมีความเสี่ยงจากการที่มีเป็นโรคอ้วนด้วยนะคะ เช่นพอเราอ้วนเยอะๆจะมีความเสี่ยงในการเป็นพวกมะเร็ง ถุงน้ำดีนะคะ หรือถ้าเกิดในคนไข้ผู้หญิงเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ หรือว่าเป็นมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้กลับไปอ้วนอีกนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ ที่จะต้องทำก็คือจะต้องพยายามกินอาหารตามคำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ว่าพอผ่าเสร็จปุ๊บแบบกินหมดทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ทั้งอาหารพลังงานสูงพลังงานต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าเอ้ยผ่ากระเพาะไปแล้วน้ำกระเพาะเหลือแค่นิดเดียวอยากกินอะไรก็กินไม่อ้วนหรอก อันนี้คิดผิดนะคะ อันนี้เป็นความคิดที่ที่ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ที่แนะนำก็คือว่าถึงแม้จะหลังผ่าตัดไปแล้วมันทานอาหารได้น้อยลงก็จริง ก็จะแนะนำให้กินอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามากที่สุด ก็คือพยายามกินในกลุ่มของโปรตีนเป็นหลักนะคะ หลีกเลี่ยงในกลุ่มของข้าวแป้งน้ำตาลน้ำหวานของทอดของมันแล้วก็อาหารแปรรูปค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะกินในกลุ่มของข้าวหรือว่าแป้งจริงๆ ก็แนะนำเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ก็คือพวก ข้าวแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้อง หรือว่าเป็นขนมปังโฮลวีตประมาณนี้ แต่ว่าก็พยายามเลือกรับประทานโปรตีนเป็นหลักก่อน ถ้าเกิดไม่อิ่มถึงก็ค่อยกินในกลุ่มของแป้งต่อนะคะ อันนี้ก็อันแรกเลยว่าเพื่อที่จะไม่ให้กลับไปมีน้ำหนักเยอะเหมือนเดิมเนาะ อันที่สองก็คือว่าในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ จริงๆแล้วการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนเป็นการผ่าตัดเพื่อสุขภาพของเราด้วยอย่างเงี้ยเนาะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงๆก็จะไม่แนะนำเหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงหกเดือนแรกนะคะ เพราะว่ามันก็คือแป้งแล้วก็น้ำตาลอยู่ดี ค่ะ จริงๆ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามีภาวะน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินเนี่ยตามคำจำกัดความก็คือว่าค่า บี เอ็ม ไอ หรือว่าดัชนีมวลกายอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะคะ พอเราเริ่มแบบน้ำหนักเกินแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พยายามหนึ่งเลยค่ะ คือเรื่องของการคุมอาหารนะคะ แล้วก็ เรื่องของการแบบขยับตัวออกกำลังกายอะไรเงี้ย คือถ้า ออกกำลังกายไม่ได้จริงๆก็อยากจะให้ขยับให้เยอะที่สุดในชีวิตประจำวันเท่าที่ทำได้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนักเนี่ยมันเลยไปไกลถึงขั้นอ้วนหรือว่าอ้วนอันตรายค่ะ
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today